สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ TTDI CHANNEL ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะคะ คือดอกเตอร์วันวิสาศิริวรรณนะคะ อาจารย์ช่วยแนะนำตัวได้ไหมคะว่าทำงานและอยู่ที่ไหนคะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์อยู่ประจำภาควิชาโรคพืชค่ะ คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมีเกษตรกรท่านใดหรือว่ามีผู้ที่สนใจเกี่ยวกับโรคใบด่างมันสำปะหลัง ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางภาควิชาเราได้ ภาควิชาเราให้บริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะอาจารย์คะโรคใบด่างมันสำปะหลังหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า CMD จริงๆแล้วมันคืออะไรคะอาจารย์
CMD อะค่ะ จริงๆอะย่อมาจาก Cassava Mosaic Disease ซึ่งเป็นไวรัส หลายคนอาจจะรู้จักไวรัส แล้วก็น่าจะได้ยินคำว่า CMD CMD มานานละ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันนี้เราก็ได้เห็นกันละกับตาว่า CMD อะค่ะ จริงๆมันเป็นยังไง มันก็คือโรคพืชชนิดหนึ่ง มีเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรค และอาการที่เราเห็นนะคะ เป็นอาการตั้งแต่ใบด่าง จะว่าจะด่างน้อยด่างมาก ทีนี้ต้องขึ้นอยู่กับพันธุ์ที่ปลูก แต่ว่าโชคร้ายเหลือเกินที่ว่าประเทศไทยอะค่ะ ปลูกพันธุ์อ่อนแอ นั่นคือพันธุ์แปดเก้า
แปดเก้าอ๋อ
ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ปลูกมาก พอเป็นพันธุ์ที่ปลูกมากนะคะ มันก็เลยทำให้ผลผลิตอะลดลง จริงๆแล้วอะค่ะ ได้เตือนเรื่องนี้ค่ะ ตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง แล้ว
ค่ะ
หกหนึ่ง บอกว่าโรคนี้มันอันตรายนะ เพราะว่าโรคนี้เกิดในแอฟริกามาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ซึ่งร้อยปีผ่านมาเขายังจัดการไม่ได้ ทำไมถึงจัดการไม่ได้ เพราะว่าโรคใบด่างมันสำปะหลังโรคนี้ค่ะ เป็นโรค top สิบ ติดหนึ่งในสิบของโรคที่ร้ายแรง โรคไวรัสที่ร้ายแรง และประจวบเหมาะกับเขามีแมลงหวี่ขาว รู้จักแมลงหวี่ขาวไหม ลองไปที่แปลงมันนะคะ แล้วเราสามารถพลิกดูใต้ใบมัน เราก็จะเห็นตัวแมลงหวี่ขาวอยู่ใต้ใบ ทีเนี้ยนอกจากโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส
อืม
แล้วเป็น top สิบ เขาบอกว่าแมลงหวี่ขาวเนี่ยค่ะ ก็เป็น top ห้า ที่กำจัดยากมากที่สุด เพราะฉะนั้นตัว top กับตัว top ทางโรค
เจอกัน
แล้วก็แมลงมาเจอกัน ผลก็เกิดอย่างในปัจจุบันเนี่ยค่ะ ว่ามันรุนแรงมาก
อืม
ทีนี้มันสำปะหลังอย่างที่เรารู้แล้วนะคะว่ามันสำปะหลังเป็นพืชเศรษฐกิจลำดับต้นๆของประเทศไทยเลย เราส่งแป้งออกต่างประเทศอันดับหนึ่งของโลก เพราะฉะนั้นโรคนี้น่าจะเป็นภัยอันตรายสูงที่สุดของวงการเขย่าวงการมันสำปะหลังเลย
ของ อืมแล้วหลักๆที่โรคนี้มันเกิดในประเทศไทยเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะอาจารย์
ค่ะ แรกเริ่มเลยอะค่ะ เราก็กลัวว่ามันเกิดที่กัมพูชาที่รัตนคีรีทางตะวันออกเฉียงทางตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนเหนือ เราก็กลัวว่าแมลงหวี่ขาวอะมันจะบินมา เพราะเขาบอกว่าแมลงหวี่ขาวหนึ่งปีบินได้ร้อยกิโล เราก็โอ๊ยไม่เป็นไรสบายใจ เนื่องเนื่องจากแนวกั้นระหว่างกัมพูชากับไทยอะ
ค่ะ
มีภูเขาอยู่ได้ สองสาม ปีสบายๆ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ คือเดี๋ยวนี้มันเป็นการติดต่อที่ไร้พรมแดนหรือการเดินทางที่สะดวกขึ้น เริ่มต้นเลยมาจากท่อนพันธุ์
อืม
มีการลักลอบหรือไม่ลักลอบเราก็ไม่รู้หรืออาจจะเป็นแบบ แลกเปลี่ยนกันเพื่อนบ้านใจดีอะเนาะแบบอยู่ใกล้ๆชายแดนกันก็เฮ้ยอันนี้ดูแล้วปลูกดีเจริญเติบโตดีลองเอามาสักหน่อยนึงหรือไม่อุ้ยอันนี้อันเป็นพันธุ์ดีสวยจังเลยบ้านเรายังไม่มีแต่ว่าการที่เราเห็นว่าท่อนพันธุ์อะไม่มีอาการไม่ได้หมายความว่า มันจะไม่เป็นโรค
มันปลอดภัย ค่ะ
เพราะว่าโรคนี้มันอันตรายอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันเห็นอาการเราเห็นอาการอะบอกได้เลยว่าเป็นโรคแต่ว่าไม่มีการซ่อนอยู่ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าอมโรคหรือการแฝงนั่นก็คือมีอนุภาคไวรัสมีไวรัสอยู่แต่ว่าไม่แสดงอาการแต่เมื่อไรที่คุณนำท่อนพันธุ์นี้ที่แฝงไว้ปลูกในฤดูกาลถัดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นโรค จากการสำรวจนะคะเราได้มีงานวิจัยทำสำรวจก็จะพบบริเวณตะเข็บชายแดนก่อน
ค่ะ
ระหว่างกัมพูชากับไทย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วก็มีรายงานของกรมวิชาการเกษตรเหมือนกันที่เขาพบครั้งแรกอะค่ะก็จากท่อนพันธุ์พอท่อนพันธุ์เสร็จปุ๊บกระจายโดยแมลงหวี่ขาว
ค่ะ อ๋อค่ะ
รวดเร็วเพราะว่าแมลงหวี่ขาวเนี่ยช่วงที่เขาจะมีปริมาณประชากรสูงก็คือช่วงเนี้ยช่วงปลายฝนเอ่อต้นฝน
ค่ะ
และร้อนมากแล้วก็มา คือแล้งมาแล้วก็มีฝนตกอันเนี้ยแมลงหวี่ขาวจะเพิ่มปริมาณได้เร็วซึ่งเมื่อปีที่แล้วแล้งมาแล้วก็แล้งมารุนแรงมากแล้วก็มีฝนอันเนี้ยบูมเลยแมลงหวี่ขาวช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาและเป็นช่วงที่มันสำปะหลังอายุประมาณสามเดือน สองสาม เดือนมันสำปะหลังก็ชอบเนาะใครก็ชอบเหมือนกับว่า อันไหนอ่อนๆอ่ะก็จะไปก่อนอันไหนแก่ฉันก็ไม่เลือกอะไรอย่างงี้ก็จะไปต้นอ่อน
ค่ะ แสดงว่าหลักๆที่มันสามารถติดต่อกันได้เนี่ยหนึ่งอย่างเลยก็คือการนำท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคมาปลูกกับสองโดยพาหะก็คือแมลงหวี่ขาวแล้วถ้าในกรณีที่สมมติเราไปสัมผัสต้นที่เป็นโรคเนี่ยเราไปจับต้นที่มันปกติมันจะเกิดการติดต่อกันได้ไหมคะอาจารย์ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกค่ะ ไม่ค่ะไม่ได้ไม่ไม่ติดต่อโรคนี้ไม่ได้ติดต่อโดยวิธีกล วิธีกลก็คือการสัมผัสและการเกิดโรค
ค่ะ ค่ะ
โรคนี้ในมันสำปะหลังที่เป็นโรคที่เป็นโรคค่ะเราไปจับไม่เป็น
ค่ะ
อันนี้ไม่เป็น
อ๋อ
ก็อย่าเข้าใจผิดโรคนี้สบายใจได้ก็คือถูๆจับๆไม่เป็นแต่อันตรายที่สุดก็คือการใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคกับแมลงหวี่ขาว
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วอย่างเงี้ยถ้ามันติดโรคขึ้นมาเรื่องจริงๆเนี่ยผลเสียมันจะรุนแรงมากขนาดไหนคะอาจารย์
โรคนี้เป็นผลเสียระยะยาว ปีที่หนึ่งของการเกิดโรคก็คือปีหกหนึ่งเราพยายามเตือนเราพยายามที่จะประชาสัมพันธ์บอกว่าให้ระวังโรคนี้ตอนนั้นก็ไม่มีใครสนใจซึ่งจริงก็น้อยใจนิดหนึ่งเนาะนั่นคือปีที่หนึ่งอาการของการเป็นโรคค่ะน้อยจำนวนต้นที่พบน้อยเราจะมาเพิ่งมาพบเมื่อปีหกสองปีที่แล้วเนาะที่พบเยอะหลายหมื่นไร่แล้วก็หกสามปีนี้ปีนี้เท่าไหร่ฟาดไปที่โคราชแสนกว่าไร่คือรวดเร็วทีนี้เริ่มแบบฉันจะทำยังไงกันละซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดวิธีการป้องกันกำจัดตั้งแต่ในปีหกหนึ่งที่เราเจอค่ะถ้าเราคุมดีๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราสามารถถอนทำลายทิ้งได้เพราะว่าปริมาณน้อยแต่ตอนนี้ทำยากแล้วเพราะว่าเพิ่มพื้นที่มันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
จริงๆแล้วโรคใบด่างมันสำปะหลัง ซี เอ็ม ดี มันก็คือโควิดนี่แหละเหมือนกันโควิดในมันสำปะหลัง
อ๋อ ถ้าอย่างเงี้ยถามได้ไหมคะว่าตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนี่ยอัตราการระบาดของโรคเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี้ยถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งถึงร้อยเนี่ยมันอยู่ในประมาณขนาดไหนคะอาจารย์
เริ่มแรกที่เจอครั้งแรกค่ะเจอเป็นจำนวนต้น
ค่ะ
หลักสิบทั้งวันอ่ะบางทีเดินร้อยไร่เดินแปลงมันร้อยไร่ถ้าเราเจอต้นหนึ่งคือเราดีใจมากว่าเราเจอโรคแล้วอันนี้ยกตัวอย่างให้
ค่ะ
ปีนี้เรางานเราเบาก็คือแค่เรานั่งรถอ่ะบนรถเราก็เห็นโรคแล้วไม่ต้องเดินอันนี้น่าจะเห็นภาพได้มากแล้วก็น่าจะเป็นตอบคำถามได้ดีว่าอัตราการเพิ่มอ่ะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ก็คือเพิ่มขึ้นได้รวดรวดเร็วมากค่ะซึ่งปีที่แล้วปีหก สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดอะค่ะเราเชิญนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญมาจาก ไอ ไอ ที เอ มาค่ะเขาจะทำทางด้านโรคใบด่างเนี่ยมาหลายสิบปีละเขาบอกว่าปีหกหนึ่งเราไปเรายังไม่เจอโรคปีหกสองก็คือเมื่อปีที่แล้วเขามาเขาคือเราก็ไปสวนสางไปอำเภอสวนสางจังหวัดนครราชสีมาหรือไปตามแหล่งที่เราไปมาเมื่อปีหกหนึ่งก็คือตามแนวชายแดนสระแก้วอะไรประมาณนี้ค่ะโอ้ยผู้เชี่ยวชาญตกใจบอกว่า
ค่ะ
ขิงทำไมมันเป็นเร็วขนาดนี้อันนี้เป็นการระบาดที่รุนแรงมากเลยรุนแรงและรวดเร็วมากกว่าทวีปแอฟริกาจากหลักเป็นต้นอ่ะ
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบต้นตอนนี้เป็นหลักแสนไร่
โอ้โห
ก็จินตนาการเอาแล้วกันนะคะว่าจะให้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าทะลุเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วยิ่งปัจจุบันนี้ค่ะมีการขนส่งที่แบบว่าไร้พรมแดนนะคะมีการส่งไปตามที่ต่างๆจากภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจจะไปภาคเหนือหรือไปภาคตะวันตกได้โดยที่แบบไม่ได้มีกระบวนการอะไรยุ่งยากซึ่งง่ายกับการค้าขายปัจจุบัน
อ๋อไฟมันจะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้เป็นแหล่งเป็นขั้นตอนหนึ่งอะค่ะที่ทำให้โรคแพร่กระจาย
ค่ะ
อย่างรวดเร็วไปจากภาคหนึ่งไปอีกภาคหนึ่งได้
ภาคที่มันระบาดมากที่สุดเลยอะค่ะของประเทศไทยเรามีภาคไหนคะอาจารย์
ก็ดินแดนแห่งมันสำปะหลังภาคอะไรอ่ะ
ตะวันออกเฉียง
ก็ต้องเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เหนือ ค่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเกษตรกรเนี่ยเข้าแปลงไปแล้วเจอต้นมันที่มันเป็นโรคอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะมีวิธีการทำอย่างไรได้บ้างคะ
วิธีที่ดีที่สุดตอนนี้ค่ะถอนทิ้งถอนไม่ใช่ทิ้งตรงแปลงนะ
ค่ะ
ถอนแล้วออกมาข้างนอกอันนี้ถอนทิ้งเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงก็คือเมื่อปีหก สองห้าหกหนึ่งเนาะการที่เขาพบตอนแรกเลยอะค่ะกรมวิชาการเกษตรอะก็คือจะถอนทำลายทิ้งทั้งแปลงสมมติว่าแปลงของน้องบีมมีสิบไร่เขาจะถอนสิบไร่แต่เขาถอนเสร็จปุ๊บเขาทำยังไงเขาขุดหลุมลึกสามเมตรใช้รถแมคโครอะค่ะลองไปดูภาพเก่าๆได้เนาะแล้วเขาก็ดันต้นมันสำปะหลังเขาให้เก็บผลผลิตได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ หมายถึงหัวมันใช่ไหมคะอ๋อ
ในกรณีที่ใช่ในกรณีที่หัวมันมีอายุ ห้าหก เดือน เจ็ด เดือนเนี้ยมันมีหัวละเขาก็ลอมชอมเนาะให้เก็บผลผลิตไปขายแต่ต้นอ่ะขออย่าให้เอาออกนั่นก็คือเขาจะดันทุกอย่างลงหลุมพ่นด้วยยาฆ่ายากำจัดแมลงก็คือแมลงหวี่ขาวแล้วกบถ้าเจอต้นที่เป็นโรคในจำนวนที่น้อยให้ถอนออกอย่าไปทิ้งไว้เพราะต้นนั้นอ่ะจะเป็นแหล่งเกิดโรคเราไม่รู้ว่าแมลงหวี่ขาวนี่คือแบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
มันอิสระ มันจะมากินต้นไหนเราก็ไม่รู้ว่าเออวันดีคืนดีมันจะกินต้นนี้แล้วมันก็ย้ายกระโดดโดดโดดไป
ค่ะ
เพราะว่าตัวแมลงหนึ่งตัวมันสามารถถ่ายทอดโรคได้ตลอดชีวิตมัน เราก็ไม่รู้ว่าตลอดชีวิตมันอ่ะมันจะไปกินกี่ต้นถูกแล้วต้นนั้นมันจะมีแมลงหวี่ขาวตัวอื่นมาหรือเปล่า
มันจะไปกี่ต้นบ้างอ๋อค่ะ
มันก็จะเป็นทอดๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเจอต้นที่เป็นโรคค่ะ พยายามถอนถอนออกจากแปลง โดยอาจจะใส่ถุงพลาสติกสีดำถุงดำ ทำยังไงก็ได้อะคือหิงไม่อยากจะฟิกว่าคุณจะต้องบดถอนทำลายสับหรือตาก คือทำยังไงก็ได้แก้ไขเฉพาะเหตุการณ์เฉพาะหน้าค่ะ เง่าเนี่ยก็คือตัวแพร่กระจายโรคได้ เพราะว่า
อืม
ถ้าเราไปดูแปลงที่เป็นโรคเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ เขาเก็บผลผลิตทิ้งปุ๊บ เขาก็จะสับสับเง่าทิ้งไว้ในแปลง แล้วต้นก็คือขายหรือต้นก็ทำลาย
ค่ะ
ทีนี้เง่ามันสามารถงอกได้งอกมาเมื่อไหร่ที่มีเชื้องอกมาปุ๊บ
อืม
มันก็จะเป็นโรคเลย แล้วใบก็จะอ่อนแมลงหวี่ขาวจะมาดูดกิน
อืม มันก็กระจายได้
อันนี้ก็ต้องเก็บเงาอะไรให้เรียบร้อย
ค่ะ อาจารย์อยากจะแนะนำหรือฝากเกษตรกรที่กำลังต่อสู้กับโรคใบด่างตอนนี้ไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ให้กำลังใจค่ะ <laughs> สู้ๆไปด้วยกันค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะคะ
ค่ะอาจารย์
ที่เน้นย้ำกันมาตลอด นั่นคือของงดใช้พันแปดเก้า ใช้พันธุ์อื่นทดแทนพันแปดเก้า เพราะว่าพันแปดเก้าอะค่ะ จากรายงานในการทำวิจัย การประเมินโรค การสำรวจ เราพบว่าพันแปดเก้าเนี่ย เป็นพันธุ์ที่อ่อนแอมากจริงๆ การที่เป็นอ่อนแอมันก็คือมีต้นที่เป็นโรคอยู่ ล่อแมลง อันนี้ก็คือแพร่กระจายไปได้ งดใช้พันแปดเก้านะคะ อันที่สองคือต้องใช้ท่อนพันธุ์ที่ปลอดโรค ซึ่งปัจจุบันนะคะเราจะแนะนำพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบ อันนี้ก็ไม่ได้ขายแบรนด์ของมหาลัยเนาะ แต่ว่าเราพิสูจน์มาแล้วว่ามันเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างเป็นโรคน้อยเมื่อเทียบกับแปดเก้า เราจะไม่พูดว่าต้านทานหรือทนทาน เพราะว่าในต้องรองานวิจัยอะค่ะ ผลของงานวิจัยออกมาก่อน เราจะพูดได้ว่าพันธุ์เนี้ยทนทานหรือต้านทาน และอีกพันธุ์หนึ่งที่เขาก็พบว่าเป็นโรคน้อยก็คือพันธุ์ระยองเจ็ดสิบสอง ซึ่งพันธุ์ระยองเจ็ดสิบสองอ่ะแป้งมันจะต่ำ แต่ว่ามันอาจจะทนหรือปลูกได้ดีในแต่ละพื้นที่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเกษตรกรรู้จักพื้นที่ของตัวเองดี ให้เลือกระหว่าง เค ยู ห้าสิบ กับระยองเจ็ดสิบสอง ว่าพันธุ์ไหน อันนี้ก็คือใช้ท่อนพันธุ์ปลอดโรค คือจริงๆแล้วอยากให้เห็นด้วยตาตัวเอง หรือทำแปลงปลอดโรคของตัวเอง เพื่อเป็นท่อนพันธุ์ในอนาคต ทีนี้หลังจากที่ปลูกไปแล้ว ใช้ท่อนพันธุ์ปลอดโรค แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเพื่อนเราอ่ะใช้ท่อนพันธุ์ปลอดโรคหรือเปล่าข้างๆ สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องสำรวจ ปลูกไปเดือนที่หนึ่ง ดูเดินดูเลยในแปลงขยันเดิน บางคนบอกว่าอุ๊ยผมทำแปลงใหญ่ผมจะทำยังไง ก็ไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดอะคะเท่าการขยันเดิน เดินดูโรค เมื่อไหร่ที่เจอต้นที่หนึ่งต้นที่สองถอนทิ้ง ถอนทำให้มันไม่งอก ปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามเดือนที่สี่มันเริ่มโตแล้วมันจะเริ่มเดินยาก เพราะฉะนั้นขอเน้นตั้งแต่เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามเดือนที่สี่ถ้าทำได้ก็คือถอน ถอนทิ้งออกจากแปลง ไม่ใช้พันแปดเก้า ใช้พันธุ์ปลอดโรคที่มาจากแหล่งที่ตัวเองมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพันธุ์ปลอดโรคที่ ส่งเสริมให้ใช้ก็คือพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบหรือ เค ยู ห้าสิบ พันธุ์ระยองเจ็ดสิบสอง ตรวจแปลงหมั่นเดินดูและตรวจแปลง
คือมันตัวแปลงค่ะ
อันที่สี่ก็คือขอให้อยู่ด้วยความหวังว่าเราจะได้พันธุ์ต้านทาน <laughs> ในเร็วๆนี้ เพราะว่าพันธุ์ต้านทานนะคะจะเป็นพันธุ์จะเป็นตัวที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุด ทีเนี้ยทางโครงการวิจัยของเรานะคะ ร่วมกับมอเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ร่วมกับทางมูลที่สถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ก็มีโปรเจกต์ที่เราทำงานร่วมกัน เรานำเข้าพันธุ์ต้านทานไปแล้ว ห้าพัน เมื่อปีที่แล้วจากไนจีเรีย แล้วก็ สองพัน เมื่อหลายสิบ เมื่อปี ห้าหก ถ้าจำไม่ผิด ซึ่ง เจ็ดพัน เนี่ยเรามีอยู่ในมือแล้ว แต่ว่าเชื่อเลยว่าถ้าเกษตรกรไปปลูกอะ เกษตรกรไม่ happy หรอก เพราะว่าหัวมันเล็ก แป้งมันน้อย อย่างที่บอกคือทางแอฟริกาเขาปลูกเพื่อบริโภค แต่ของเราเปิดปลูกเพื่ออุตสาหกรรมทีเนี้ยเราก็เอากำลังใจช่วยนักปรับปรุงพันธุ์ในทีมงานของเราค่ะว่าให้เอาพันธุ์ต้านทานที่เรานำมาจากแอฟริกาค่ะมาผสมเข้ากับพันธุ์การค้าของไทยไม่ว่าจะเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบระยองเจ็ดสิบสองหรือพันธุ์ห้วยบงในซีรีส์ต่างๆ เพื่อว่าจะได้มีผลผลิตที่ เป็นความตรงกับความต้องการของเกษตรกร และตรงความต้องการกับของนักโรคพืชนั่นก็คือมียีนที่ต้านทานไปด้วย เพราะฉะนั้นพันธุ์ต้านทานที่มี สามารถเจริญเติบโตได้ในประเทศไทยอะค่ะจะเป็นความหวังหนึ่งที่สามารถแก้โรคใบด่างได้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีตอนนี้เราก็รอ ในขณะที่รอก็ช่วยปฏิบัติ สี่ ข้อเมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปตอนแรกนะคะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ขิงมากเลยนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาและเป็นไปของโรคใบด่างมันสำปะหลังรวมไปถึงแนววิธีป้องกันนะคะ อยากให้เกษตรกรทุกท่านนะคะ ร่วมมือร่วมใจกันแบบนี้ต่อไปนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ขิงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสู้ๆด้วยกันนะคะ เกษตรกรไทย
วันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้กันไปอย่างมากมายเลยนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานที่กำลังพัฒนาพันธุ์มันอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ พวกเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ ขอเกษตรกรอย่าท้อแท้ค่ะสำหรับวันนี้ TTDI Channel ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ